สวัสดีครับเจอกันกับผมกิตติคนคำนวณนะครับคลิปนี้แนวทางหวยลาวประจำงวดวันที่ ยี่สิบแปด เนาะ ยี่สิบแปด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับแนวทางหวยลาวนะครับผมเนาะ ผมก็จะมาในรูปแบบหวยลาวซึ่งเริ่มทำในงวดที่แล้วเนาะงวดวันที่ ยี่สิบสี่ ที่ผ่านมานะครับ เป็นเพียงการนำเสนอ ข้อมูลตัวเลขที่ได้มาจากการวิเคราะห์ผลหวยลาวย้อนหลังเท่านั้นนะครับผมไม่ได้รู้ว่าหวยจะออกตัวไหนเนาะ เลขที่ผมนำเสนอเป็นเพียงตัวเลขคาดการณ์คาดเดาล่วงหน้าเท่านั้น เพราะฉะนั้นแล้วโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วยนะครับเอาไว้เป็นแนวทางในการเรียนรู้และศึกษาก็แล้วกันนะครับฝากกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ด้วยนะครับไปยังกลุ่มไปยังเพจต่างๆคลิปวิดีโอนี้ผมจะอัปโหลดขึ้น YouTube Channel กิติคนคำนวณนะครับแล้วก็แชร์ไปยัง เพจ Facebook กิติคนคำนวณนะครับก็พร้อมทั้งภาพนิ่งด้วยเนาะ ส่วนท่านใดอยากดูการบรรยายนะครับอยากฟังการบรรยายก็กดลิงก์นะครับบน YouTube บนเอ่อ Facebook แหละผมจะแชร์ลิงก์ไปนะครับจะได้ดูว่าผมพูดถึงอะไรบ้างนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับกด Subscribe กดติดตามนะครับกดรูปกระดิ่งนะครับ บนแฟนเพจ Facebook กิติคนคำนวณก็อย่าลืมกดติดตามและกดถูกใจเพจด้วยนะครับ ผลหวยลาวงวดที่แล้วนะครับศูนย์ห้าศูนย์หกสองนะครับสี่ตัวก็ห้าศูนย์หกสองไปดูซิ เข้าไหมงวดที่แล้ว โอ้โห มาสามตัวเลยครับ ห้าศูนย์สอง แล้วจับเป็นเลขเด่นทั้งสามตัวเลยนะครับวิ่งทั้งสามตัวเลย ขาดตัวเดียวคือเลขหกนะครับ เนาะ เอ่อผมวางห้ากับศูนย์บนเนาะแต่มันไปออกล่างนะครับเนาะ ส่วนสองผมวางล่างมันไปออกบน <laughs> นะครับห้าศูนย์ สองหกเนาะ นะครับผม โอเค ห้าศูนย์หกสองสิ อ่างวดนี้ครับวันที่ยี่สิบแปดเนาะ สามแปดเก้าห้าศูนย์นี่คือเลขคาดการณ์ในวันนี้นะครับ ผมวางแปดกับศูนย์บนนะครับเด่นแปดรองศูนย์ผมวางเก้ากับห้าล่างเด่น เด่นห้าเหมือนเดิมครับ รองเก้าเนาะเด่นห้ารองเก้า ผมก็จะนำเสนอเฉพาะตัวเลข เด่นนะครับนะสำหรับหวยลาวเนาะ แปดสาม แปดแปด แปดเก้า แปดห้า แปดศูนย์นะครับ อ่าห้าสิกิติ เอาที่ห้าเก้าก่อนแล้วกัน <laughs> เพื่อความสวยงามนะครับ ห้าเก้า ห้าสาม ห้าแปด ห้าห้า ห้าศูนย์ครับ สามแปดเก้า สามแปดห้า สามแปดศูนย์ เมื่อกี้ผมลืม เปิดกล้องนะครับลืม เปิดบันทึกวิดีโอนะ <laughs> ก็เลยพลาดไปนะครับนะแนวทางสามตัวบนนะครับ สามแปดเก้า สามแปดห้า สามแปดศูนย์ แปดเก้าห้า แปดเก้าศูนย์นะครับ สิบชุดนะครับไม่เบิ้ลไม่ตอไม่หามได้แล้วห้าชุด ต่อไปเลขเก้าหลักร้อย เก้าห้าศูนย์นะครับ เก้าห้าสาม ห้า ศูนย์สาม ห้าศูนย์แปดสุดท้ายนะครับศูนย์สามเก้านี่คือสิบชุดนะครับ จากเลขคาดการณ์ ห้าตัวนะครับคาดการณ์เด่นเนาะ เน้นโอ้สามแปดศูนย์หวยไทยนี่นะ ศูนย์แปดสามเนาะ แปดเก้าศูนย์ครับ แล้วสุดท้ายห้าศูนย์สาม ห้าศูนย์แปดที่กิติ งั้นอย่าลืมห้าศูนย์สามด้วยเลยกัน นะครับเมื่อกี้เผื่อพูดเผื่อมันจะบังเอิญ มาที่สี่ตัวนะครับแนวทางสี่ตัวห้าตัวเนาะ ก็ไม่ซับซ้อนครับผมเป็นคนไม่ซับซ้อน แนวทางสี่ตัว ห้าตัว ก็ตามนี้เลยครับ เก้า ห้า เก้า ห้า แปด ศูนย์นะครับถ้าห้าตัวก็ สาม เก้า ห้า แปด ศูนย์นะครับตามนี้ โอ้วันนี้ผมไอนะต้องขออภัยด้วยนะครับ คันคันในลำคอ น่าจะกิน อาหารรสเค็มเกินนะครับ ใส่เกลือใส่น้ำปลาเยอะเกินเมื่อกี้เนี่ยนะครับ สองตัว สามตัวนะครับ สี่ ห้าตัวนะครับ ผมต้องดูก่อน แนวทางเพิ่มเติมนะครับแนวทางเพิ่มเติมก็จะมี มันก็จะมีเลขศูนย์เลขเก้าแล้วก็เลขสามที่เหลือเนาะนะครับที่ไม่ใช่เลขที่ไม่ได้หยิบมาเป็นเลขเด่นนะเนาะ นะครับ ผมก็จะวิน ให้ครบยี่สิบห้าชุดเนาะอีกสามตัวก็สิบห้าชุดเนาะข้างบนนี่ สิบชุดแล้วนะครับก็จะเป็น ศูนย์ สาม ศูนย์ แปด ศูนย์ เก้า ศูนย์ ห้า ศูนย์ ศูนย์ เก้าสาม เก้าแปด เก้าเก้า เก้าห้า เก้าศูนย์ สุดท้ายนะครับ สาม สาม สามแปด สามเก้า สามห้า สามศูนย์ เนาะนี่คือ ตัวเลขที่เหลือนะครับ ที่อยู่ในเลขคาดการณ์นำมาวินเป็นเลขชุดสองตัวให้มันครบนะครับ อีกแนวทางหนึ่งนะครับแนวทางเพิ่มเติมอีกแนวทางหนึ่งก็คือสองตัวนี่แหละผมจะนำเลขดับมาวินคู่กับเลขเด่นเนาะ เลขดับก็คือเลขที่ไม่อยู่ในเลขคาดการณ์ห้าตัวเนาะก็จะมี แปดหนึ่ง แปดสอง แปดสี่ แปดหก แปดเจ็ดนะครับต่อไปก็ ห้าหนึ่งไม่ใช่เออใช่ห้าหนึ่ง ห้าสอง ห้าสี่ ห้าหก ห้าเจ็ด อือฮึอือฮึ เน้นที่เลขสองนะครับ นะ เพราะงวดที่แล้วเลขสองติดเด่นนะครับคาดว่าเลขสองจะมาอีก อีกแนวทางหนึ่งนะครับ อีกแนวทางหนึ่งอีกแนวทางหนึ่ง สามตัวเนาะ นำเลข ดับวางหลักร้อยนะครับ แล้วก็เลขวิ่งบนวางหลักสิบหลักหน่วยตามลำดับก็หนึ่งแปดศูนย์ครับ สองแปดศูนย์ สามเอ่อสี่แปดศูนย์ หก แปดศูนย์ เจ็ดแปดศูนย์นะครับ บางทีผมอาจจะพูดผิดพูดถูกนะครับต้องขออภัยด้วยนะผมรีบมาก <laughs> พยายามจะ อัดคลิปวิดีโอให้จบภายใน สิบนาทีเนาะแล้วก็ผมมีธุระต้องไป แต่ไม่ต้องห่วงนะครับ นี่คืองานที่ ที่ได้รับความคาดหวังจากพ่อแม่พี่น้องผมจะทำให้เต็มที่ที่สุด เนาะ งวดที่แล้วเข้านะครับเพราะฉะนั้นงวดนี้ผมว่า พ่อแม่พี่น้องก็คงจะตามมาต่อเนาะ ส่วนหวยฮานอยเดี๋ยวผมจะพยายาม ลง ให้ทันนะครับก่อนเที่ยงแล้วกัน นี่คือทั้งหมดในงวดนี้นะครับหวยลาวนะครับนะ หวังว่าจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ